พอคิดถึงคำพูดของพระอาจารย์ซับชูบอกว่าสู้ให้มันตายไปข้างหนึ่งสู้ให้น้ำตาร่วงสู้ให้เข่าทรุด สู้ให้เต็มที่ให้สุดๆให้มันเห็นก่อน ก็เลยฮึดใจสู้ขึ้น ก็เลยอ่ะ ถ้าใจมันโลเลแบบนี้ถ้าใจมันไม่เอา มันไม่ตั้งมั่น งั้นเราก็แกล้งมันเลยแกล้งกิเลส ไม่ต้องตามใจมันตั้งสัจจะอธิษฐานเลย ก็ไปเดินเข้าไป ทั้งๆแม่ต้อยท่านก็เดินจงกรมอยู่นะเราก็ไปกราบกราบพระประธานท่านก็เดินผ่านหน้าเราผ่านไปผ่านมาเราก็ตั้งตั้งจิตตั้งมั่นและเลือกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นสักขีพยาน ต่อแต่นี้ไป ลูกจะขอบวชตลอดชีวิต เพื่อที่จะ ล้างความคิดบวชสึกหรือไม่สึกจะบวชอีกหรือเปล่า ตัดปัญหาไม่ต้องคิดละไม่ต้องสึกบวชแล้วก็หาธรรมแสวงธรรม เพราะว่า ตอนเป็นโยมฝัน ฝันร้ายตลอดฝันฝันร้ายตลอดฝันว่าเรียนไม่จบเรียนไม่ทันเพื่อนไปโรงเรียนไม่ทันอ่านหนังสือแล้วก็ตัวหนังสือเห็นแต่ทำไมมันอ่านไม่ออกสะกดไม่ได้ เนี่ยคือฝันอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กจนโตจนณทุกวันเนี้ยคือ ก่อนที่จะมาบวชจะฝันร้ายตลอดจน คือถ้าเกิดว่าวันไหนเราเจริญสติมันจะไม่ฝันร้ายแต่ถ้าวันไหนที่ทิ้งสมาธิทิ้งสติฝันตัวนี้จะขึ้นมาฝันซ้ำๆจนเราคิดว่าเนี่ยฝันร้ายของเราคือฝันถ้าฝันว่าไปโรงเรียนไม่ทันอ่านหนังสือไม่ออกสอบไม่ได้เป็นฝันร้ายเพราะว่าเราฝันแบบนี้ซ้ำๆมันเป็นความผิดหวังแม่ต้อยเลยบอกว่า เจ้าต้อง ปฏิบัติ ต้องฝึกแล้วก็อยู่กับหลวงตา ไม่งั้นเจ้าจะฝันร้ายตลอดเจ้าเรียนไม่จบสักทีหรอก ถ้าใจเจ้าไม่เอา ก็ ต่อไปก็จะตั้งมั่นตั้งใจขึ้นมากกว่าเดิม ไม่เอาละ ทางเหยียบเรือสองแคมจับปลาสองมือไม่เอาละเอาทางเดียวนี่แหละตั้งใจมั่น แต่จะได้หรือไม่ได้ก็ หลวงปู่หลวงปู่เทียนท่านบอกว่าทำน้อยๆแต่ทำอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวมันก็เก่งเดี๋ยวมันก็ได้ ทำสะสมไป เดี๋ยวก็ได้ไม่ได้วันนี้ เจ็ดปีเจ็ด